สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แหววมาอีกแล้วเนาะ แหววมาแป๊บๆ จ้ะ เดี๋ยวทุกๆ คนจะว่าอีกแก เอ้า แหววมานั่งอะไรอยู่ตรงนี้ แหววเพิ่งตัดหญ้าตรงหน้าบ้านไปส่วนหนึ่งแล้วจ้ะ ตัดไปครึ่งหนึ่งแล้ว เหลืออีกครึ่งหนึ่งกว่าจะตัดเสร็จจ้ะ แหววก็เลยมาหยุดพักเบรกก่อนเนี่ย ตะกร้า ตะกร้าจ้ะ ที่ได้มาจากร้าน 30 บาทวันนั้น แหววจะมาทำอะไรให้ทุกคนได้ดูว่าอาหารกลางวันแหววกินอะไร นี่จ้ะ เป็นอาหารของทหารที่เขาเอากินเนาะ เวลาที่เขาออกไปทำงานอย่างเงี้ย เวลาเขาออกไปราชการ เขาไปทำงาน ไปในสนามรบ หรือไปออกค่าย หรือไปอะไรอย่างงี้นะ เป็นอาหารของทหารจ้ะ อาหารแบบว่าพกแบบว่าสะดวกสบาย ใส่ในกระเป๋าเป้ แล้วเขาก็เปิดกินได้เลยอย่างเงี้ย ปกติบิลลี่จะทำให้กินจ้ะ แต่แหววยังไม่เคยทำเองเลยว่าเขาทำแบบไหน <laughs> เดี๋ยวตามมาลุ้นกับแหววเลยจ้ะว่าแหววจะทำออกมาแล้วกินได้หรือเปล่า แหววจะแกะซองเลยจ้ะ อุ๊ย คนก็ขับรถผ่านไปผ่านมา เขาจะมองดูแหววไหมเนี่ย เขาคงจะคิดว่าใครเนาะมาทำอะไรอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมีอะไร อาหารที่แหววจะทำกินเป็นเมนูที่ 3 จ้ะ เป็นไก่กะเส้นหมี่ เนี่ย เขาทำกันแบบไหนเนาะที่นี่ <laughs> มีแต่บิลลี่ทำให้กิน เดี๋ยวก่อน ดูก่อนว่าข้างในมีอะไรมั่ง ข้างในมีซอง อันนี้น่าจะเป็นซองเป็นพวกน้ำดื่มจ้ะ อันนี้แบบไม่รู้ว่าคืออะไรวะเนี่ย อ๋อ เราเอาอาหารนั่นเนี่ย เราจำได้ บิลลี่เอาอาหารเนี่ยใส่ลงไปในซองนี่ แล้วก็เทน้ำใส่จ้ะ เดี๋ยวมาดูว่าข้างในมีอะไรอีก มีพวกหมากฝรั่ง พริกไทย มีน้ำตาล มีเกลือ เราไม่ใช่เนาะ เราวางไว้ตรงนี้ มีช้อนให้ด้วยอันนึง อะไรเนี่ย เป็นผงน้ำผลไม้จ้ะ ย่าแหววมองแหววจะออกมาจากตรงโรงรถ ส่วนตรงนี้จะเป็นแยมองุ่นจ้ะ อันนี้แหววไม่แน่ใจมันคืออะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็นถั่วดินบดจ้ะ แสดงว่าถ้ามีถั่วดินบดจะต้องมีขนมปังด้วย น่ะ เม็ดถั่วต่างๆ เราคิดว่านี่น่าจะเป็นขนมปัง ใช่แหละเนี่ย เป็นขนมปังจ้ะ หมดแล้ว เดี๋ยวเรามาทำอาหารกันเลยจ้ะ อุ๊ย คนก็จะชะเง้อมองแหววเด้ เขาขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ย เขาให้แกะซองตรงนี้จ้ะ ตัดตรงนี้ออก เราจะทำให้อาหารร้อนจ้ะ อาหารอุ่นเนี่ย มีซอง เอา เราจะได้กินไหมเนาะวันนี้ วันนี้แบบพาแม่ย่าขาเลาะไปห้องเก็บของแกมาจ้ะ พอมาถึงบ้านแล้วแววก็เลยนี่มาตัดหญ้า พอตัดหญ้าได้ครึ่งนึง แววหิวข้าวจ้ะ ข้าวแววก็เลยพักเบรกเนี่ยมากินอาหารของทหารเนี่ย แววจะทำยังไงเนาะทีนี้ โอ้ย ใครก็ได้บ้างมาช่วยแววที <laughs> แววจะได้กินไหมเนาะวันนี้ แววอ่านเรียบร้อยแล้วจ้ะว่าเขาให้ทำแบบไหน เนี่ย เขาให้เอาอาหารเนี่ยใส่ลงไปเลยจ้ะ เนาะ เราเอาซองอาหารใส่ลงไปในซองอุ่นจ้ะ เสร็จแล้วเขาก็ให้เราเติมน้ำลงไป เนี่ย เติมน้ำสะอาดเนี่ยลงไป เขาบอกว่าใส่ไปเท่าขีดตรงเนี้ยน้ำ แต่บิลลี่เคยบอกแบบว่าบิลลี่ใส่น้ำเกินขีดเข้าไปหน่อยนึงจ้ะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำลงไป เทน้ำลงไปเรียบร้อยแล้ว พอเทน้ำลงไปแล้ว เขาก็ให้เราเอาเนี่ย ซองอาหารใส่ลงไปในกล่องจ้ะ เอาลงไปแบบเนี้ย เราจะทำถูกไหมเนาะทีเนี่ย พอเอาลงไปแล้ว เขาให้หาก้อนหินหรืออะไรก็ได้ เนี่ย เดี๋ยวไม่มีก้อนหินจ้ะ มีแต่มะม่วง <laughs> เราก็จะเอามะม่วงมาวางอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะเอาเนี่ย เอาวางเอียงๆไว้อย่างเงี้ย เขาบอกว่า 15 นาที เราแบบถึงจะกินได้จ้ะ ช่วงที่เรารอเนาะ แบบจะมาชงน้ำดื่มจ้ะ แกะซอง โอ้ มีน้ำเปล่า เทน้ำลงไป แล้วก็ใส่ผงไอ้เนี่ย ผงน้ำผลไม้ลงไปจ้ะ เราเทลงไป เอาลม เสร็จแล้วเราก็ปิดฝา ปิดฝาเสร็จแล้วก็เขย่า เขย่า เขย่า เขย่าไปเรื่อยๆจ้ะ ให้ผงไอ้น้ำผลไม้เนาะละลายเข้ากับน้ำดีๆ อยากชิมก็แหววใช่ไหมล่ะ <laughs> แบบว่าคนขับรถผ่านไปผ่านมา เขาคงจะคิดว่า โอ๊ย ผู้หญิงคนนั้นทำอะไรเนาะ ไม่เป็นไรจ้ะ เขาไม่เห็นหน้าแววเนาะ เขาเห็นแต่ข้างหลังแวว แววเขย่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ แววจะดื่มจ้ะที่เนี่ย เขาไม่มีหลอดให้เรา แววก็จะยกดื่มเลยจ้ะ เหมือนน้ำเกลือแร่เลยจ้ะ ไม่เหมือนน้ำผลไม้เลย เหมือนเป็นแบบว่ารสชาติน้ำเกลือแร่ แต่เป็นรสชาติกลิ่นผลไม้อะ ก็อร่อยเด้ แบบว่าอร่อยเด้ ผลไม้รวมจ้ะ จะออกแบบว่าเปรี้ยวๆ หวานๆ หน่อยๆ เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ในตะกร้า ช่วงที่เรารออาหารของเราอะ เราก็มากินขนมก่อนจ้ะ เขามีไอ้นี่ด้วยเนี่ย มีแยมองุ่นจ้ะ ให้เรากินกับขนมปังเนี่ย ขนมปังในเนี่ย แต่แววไม่แกะแล้วกันเนาะ เดี๋ยวถ้าใครอยากจะดูว่าขนมปังข้างในเป็นแบบไหน เขียนคอมเมนต์บอกแววเด้อ เดี๋ยววันหลังแววจะได้มาแกะให้ดูจ้ะ แต่วันนี้แววจะไม่แกะกินเนาะ แววจะเอาใส่ไว้ในตะกร้านี่แหละ อันนี้จะเป็นถั่วดินบดจ้ะ กินกับขนมปัง แววยังไม่กินวันนี้เนาะ ใครอยากจะดูว่าในซองนี่เป็นอะไร เดี๋ยวจะแกะให้ดูจ้ะ เป็นเมล็ดที่ว่าไอ้กระรอกเขาชอบกินจ้ะ เนี่ย ตัวกระรอกเนี่ย ตามป่าเนี่ยจะชอบกินเม็ดไอ้เนี่ย อร่อย อร่อย อู้ เพื่อนบ้านจ้ะ เขามองแววด้วย นี่จะเป็นถั่วลิสง โอ้ย มีสารพัดเลยอะ สารพัดอย่างเลยนะเนี่ย อร่อย อร่อย โอ้ มีช็อกโกแลตด้วยจ้ะเนี่ย อร่อย อร่อย น้องอลิเซียกลับมาบ้านแล้วจ้ะ นู่น อยู่ตรงนู้น พอรถโรงเรียนจอดจ้ะ รถเขาก็จะจอด เขาจะไม่ขับสวนรถโรงเรียนเลยจ้ะ เดี๋ยวจะให้ดู เนี่ย พอรถโรงเรียนขยับไปแล้ว รถที่สวนมาเขาถึงจะขยับผ่านไปได้จ้ะ น้องอลิเซียมาแล้ว ไม่รู้จะมองเห็นแววไหมนะ นางจะทำสีหน้าแบบไหนเนาะ เห็นแม่นั่งอยู่หน้าบ้าน Hi สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ อ๋อ น้องอลิเซียเพิ่งเลิกโรงเรียนกลับมาบ้านจ้ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ กลับมาถึงบ้านแล้วจ้ะ Hi, sweetheart.
Hi. Did you have to do that on camera?
ช่วงเวลาที่รอจ้ะ แบบจะให้ดู หนูน้องอลิเซียเดินเข้าไปในบ้านแล้ว เดี๋ยวตัดหญ้าตรงเนี้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เหลือตรงนู้น เหลือฝั่งตรงนู้นอ่ะ ยังตัดไม่เสร็จจ้ะ ครบ 15 นาทีแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะเอาอาหารมาให้ดูเนาะว่าร้อน ร้อนหรือเปล่า อุ้ยยังร้อนเลยจ้ะ เสียงนกเนี่ย กลิ่นก็เหมือนเป็นไก่อยู่จ้ะ เป็นเนื้อไก่ แล้วก็มีเส้นพาสต้าของเขาเนาะ เส้นสปาเกตตี้ของเขาอะ เราจะให้ดู อร่อย อร่อย อร่อยจ้ะ อร่อย ใช้ได้เลยแหละ แต่ว่ามันจะเละๆ แค่นั้นแหละเนี่ย เราจะให้ดู ร้อนด้วยจ้ะ เพราะว่าถุงเนี่ยเขาทำให้เป็นแบบว่าถุงความร้อนจ้ะ จับไม่ได้เลยนะ ตรงเนี้ยยังร้อนเลย กินเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบจะได้ไปตัดหญ้าต่อ กินเสร็จแล้วก็กินน้ำผลไม้ต่อจ้ะ เสียอย่างเดียวไม่มีหลอดเว้ย <laughs> ยกเอา อร่อย อร่อย นี่แหละจ้ะ เป็นอาหารของทหารอเมริกาเนาะ เขาเรียกอาหาร MRE จ้ะ เนี่ยจะอยู่ในซองเนี่ย มีทั้งขนม ช็อกโกแลต มีน้ำผลไม้ มีอาหาร มีอาหารให้เราทุกอย่างเลยจ้ะ ครบอยู่ในซองเดียวจ้ะ รถนักเรียนน้องเจนาต้ามาแล้วจ้ะ เดินมาแล้วน้องเจนาต้า Hi, sweetheart. มาสวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
It's been help. Bye. So we had an auction thing at my school, well, in my classroom, and I got these mochi, and two erasers, like two eraser packets. Yeah, I got that from the auction.
Okay, that's nice.
I had to pay $210, I think. I have to do stuff.
And then your teacher will give you the money, right?
Yeah.
น้องเจนาต้าบอกว่าถ้านางแบบว่าเด็กนักเรียนเป็นเด็กดีทำอะไรแบบว่าเรียบร้อยคุณครูเขาก็จะให้เงินเป็นเงินกระดาษจ้ะไม่ใช่เงินจริงเป็นเงินกระดาษให้เด็กๆเขาเก็บไว้แบบว่าสะสมไว้พอครบ1 เดือน คุณครูเขาจะเอาของอะไปวางไว้
What's this?
เอานางมาแล้วนางมา นางมากินด้วยจ้ะ <laughs> น้องเจนาต้าชอบกินจ้ะ นางกินอ่ะพวกเมล็ดต่างๆเนาะ มีช็อกโกแลตในนั้นด้วยลูก
That's good, actually.
อือเห็นไหมนางมาแล้วมาแกะดูแล้ว
Where's the food?
In there.
In here?
อือฮึ
Wait, like, did you make it?
Yes.
Oh.
ลองกินดูสิลูก
Is it good?
อือฮึอร่อยลูกอร่อย
Oh,
น้องเจนาต้าเป็นเด็กที่ชอบกินจ้ะ
ew. Ew, it looks so weird.
นางบอกว่ามันดูเละๆ
Is this tuna?
Oh no, chicken เป็นไก่กับสปาเกตตี้ลูก
Mm.
อร่อยไหมคะ
That's really good. Oh my god.
เลิกโรงเรียนมาเห็นแม่ เอาอาหารใส่ในเนี่ย ตะกร้าอยู่หน้าบ้านเนี่ย
It's really good.
นางกินจ้ะแต่น้องอลิเซียไม่เอา น้องเจนาต้าแบบไม่ต้องชวนกินเลยจ้ะ นางมาค้นหากินเองเลย อร่อยลูก
Oh my god.
อร่อยค่ะ
It's like really good.
อือฮึแววบอกแล้วว่าอร่อย น้องเจนาต้าก็บอกว่าอร่อยจ้ะ อุ้ย
Oh, that's a lot. <laughs>
คำใหญ่แท้ <laughs> เอาคำเล็กๆสิลูก นางเห็นแม่นั่งกินอยู่หน้าบ้านเลิกโรงเรียนมานางก็แวะเลยจ้ะ แวะมาค้นหาของกินเองเลย อร่อย อร่อย ถึงจะอยู่ในซองจ้ะแต่ว่าอร่อยมากๆเลยพอเราเอามาอุ่นเนาะอาหารก็จะร้อนจ้ะ แบบว่าจะแกะวันหลังน้องเจนาต้ามาแกะเราจ้ะเดี๋ยวน้องเจนาต้าแกะให้ดูเลยว่าเป็นยังไงในนั้น
White bread snack.
ขนมปัง ไหนลูกมัมมี่ดูสิ เป็นขนมปังจ้ะ
What's this? More
น้องเจนาต้าถามแบบว่ามีของหวานไหมก็นี่ไงลูก
What did you have for dessert? This?
This one, yep.
Ah.
Punch juice. It tastes good.
Punch?
อือฮะ
Do you have a straw?
เนาะอ่ะ
Can you give me a straw?
น้องเจนาต้าบอกว่ามีหลอดไหม
I don't want to spill it. Okay. <laughs> I'm afraid I'm gonna spill it everywhere.
You okay ลูก นางยกดื่มไม่เป็น
It's good. I like it.
You like?
Yeah, I don't want to drink any more of it so I don't spill it.
โอเค นางบอกว่าอร่อยจ้ะแต่ว่าไม่มีหลอด นางไม่อยากแบบว่าให้น้ำมันหกออกจากในถุง
Okay, dessert.
น้องเจนาต้าชอบกินจ้ะกินทุกอย่าง กินได้ทุกอย่างเลยจ้ะ
Where's all the chocolate?
Mommy already eat it.
Mom.
นางถามว่าช็อกโกแลตไปไหนหมดแววบอกว่าแววกินหมดแล้ว
I found it.
เดี๋ยวจะไปตัดหญ้าเลยเด้นี่นะน้องเจนาต้ามาแววเลยไม่ได้ไปตัดหญ้าเลย น้องเจนาต้าจะแกะหมากฝรั่งกินจ้ะ
Matches. They have matches in here.
อ๋อมีไม้ขีดในนั่นด้วยจ้ะ
Let me see. So I'm gonna try the gum.
นางจะลองกินหมากฝรั่งจ้ะ
Okay, so here's the gum. Ah!
เอ้า
Oh my god, where'd it go? No.
โอ้ยทำอะไรก็หล่นจับอะไรก็หล่น
I want you to be able to see it. Is it focusing?
อ่าฮะ
Okay. I try it now.
เป็นไงลูกอร่อยไหม รสชาติเหมือนหมากฝรั่งนางบอก
So I really hope this tastes good. Can you not?
เสียงนกจะนั่งอยู่ตรงนู้นนก
What? Okay, yes. Okay, so I'm gonna try the peanut butter now. I hope it tastes good.
นางจะลองถั่วบดจ้ะ ลองกินถั่วบด
I think I was supposed to stir this. Oh. What?
เสียงนกร้องอยู่ตรงนั้น นกจ้ะ
Yeah, it would be better if they provided apples.
น้องเจเนต้าบอกว่าจะดีมากๆเลยถ้ามีแอปเปิลด้วยจ้ะ
Bread. Or the bread.
หาขนมปังละกินทุกอย่างจ้ะน้องเจเนต้า
Oh. They call it white bread snack. I call it bread. What? That bird.
ทาถั่วบดลงไปในขนมปัง
No. I don't know where I'm supposed to put this.
เอาวางไว้ตรงนั้นนะลูก
Hey.
กินละกินอีกละ <laughs> ไม่ชอบ
I got an all A honor roll.
โอ้น้องเจนาต้าได้เกรด4ทุกวิชาจ้ะของเทอมนี่คุณครูเขาก็เลยให้ใบประกาศมาจ้ะน้องอลิเซียก็ได้มาเหมือนกันจ้ะน้องอลิเซียก็ได้เกรด4ทุกวิชาเหมือนกันน้องเจนาต้าก็ได้เกรด4ทุกวิชาเยี่ยมลูกเก่งมากๆลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะลูกสาวแบบทั้ง3คนเลยจ้ะเขาจะเรียนแบบว่าดีดีจ้ะเขาจะเรียนดีลูกสาวแบบทั้ง3คนเลยเรียนได้เกรด4ทุกวิชาเลยขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกๆคนนะจ้าที่เป็นกำลังใจให้แหววแล้วก็ครอบครัวแหววมาตลอดคลิปวิดีโอคลิปนี้แหววก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้าเดี๋ยวแหววจะไปตัดหญ้าต่อแล้วจ้าพอน้องเจนต้าเลิกโรงเรียนมานางก็เลยมานั่งคุยกับแหววแล้วก็มานั่งกินอาหารของทหารเนี่ยจ้ะเดี๋ยวยังไงแหววจะไปตัดหญ้าต่อเนาะไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
บ๊ายบายเก่งมากๆเลยลูกได้เกรด4ทุกวิชาจ้ะนางจะไปจับนกจ้ะวิ่งไปจับนกนกไหนจะให้จับมาแล้วมาแล้วดอกหญ้ายังสวยเลย
Bye. They look like the ones on strawberries.
น้องเจนาต้าบอกว่าดอกเหมือนในดอกสตรอเบอรี่เลยจ้ะ
I want to get one for Lucia.
น้องเจนาต้าจะเก็บดอกไม้ไปให้พี่อลิเซียจ้ะนางเก็บของเข้าไปในบ้านละ
Can you bring those inside? My computer
อ่าฮะ ค่ะลูก
and my hat. Thank you.
You're welcome. บ๊ายบายไปแล้วจ้ะเข้าไปในบ้านแล้ว